คุณผู้ชมคะตอนนี้ก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วสำหรับประเพณีถือศีลอดหรือเดือนรอมฎอนของพี่น้องมุสลิมในพื้นที่ของเราค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าทุกๆปีนั้นประชาชนก็มักจะใช้เวลาก่อนประเพณีนั้นพาครอบครัวกันท่องเที่ยวเป็นประจำค่ะ ซึ่งทางทีมข่าวของเราก็ได้ลงพื้นที่ติดตามบรรยากาศในอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสพบว่าบรรยากาศการท่องเที่ยวของประชาชนนั้นเริ่มคึกคักแล้วค่ะ ซึ่งก็ส่งผลทำให้ในพื้นที่มีเงินสะพัดเข้ามาจำนวนมากในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา เราไปติดตามกับข่าวนี้กันเลยค่ะ
เหลือเวลาอีกไม่กี่วันสำหรับการเข้าสู่เดือนรอมฎอนหรือเดือนถือศีลอดประจำฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ของพี่น้องมุสลิม ซึ่งแน่นอนว่าก่อนจะเข้าเดือนถือศีลอดของประชาชนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนั้นพี่น้องชาวมุสลิมจะร่วมกันท่องเที่ยวหรือร่วมกันฉลองเพื่อต้อนรับเดือนรอมฎอนกันอย่างคึกคักเพราะเดือนรอมฎอนนั้นพี่น้องมุสลิมต้องปฏิบัติตามกฎบัญญัติของศาสนาอิสลามกันอย่างเคร่งครัดตั้งแต่การอดอาหาร การละการกระทำการผิด รวมไปถึงการละทุกอย่าง และการปฏิบัติศาสนกิจที่ถูกต้อง เพื่อปฏิบัติตามกฎของศาสนาอิสลาม โดยทางทีมข่าว NCTV เคเบิลทีวีคนนราได้ลงพื้นที่เพื่อติดตามบรรยากาศการท่องเที่ยวของประชาชนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส พบว่าบรรยากาศช่วงก่อนเดือนถือศีลอดของพี่น้องมุสลิมเป็นไปอย่างคึกคัก เพราะประชาชนต่างพาครอบครัวท่องเที่ยวกัน ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวการร่วมรับประทานอาหารกันตามร้านอาหารเพื่อฉลองต้อนรับเดือนรอมฎอนเป็นต้น ซึ่งส่งผลทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสมีเงินสะพัดเข้ามาจำนวนไม่น้อยในช่วง สองสาม วันก่อนเดือนรอมฎอนที่ผ่านมา ขณะที่บรรยากาศตามท้องถนนทั่วไปพบว่ามียานพาหนะต่างๆที่ประชาชนขับขี่สัญจรเข้ามาเพื่อท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสกันจำนวนมากทำให้เส้นทางการจราจรบนท้องถนนโดยเฉพาะเส้นทางถนนพิชิตบำรุงตั้งแต่บริเวณสามแยกเรือนจำจรดเส้นทางไปทางหาดนราทัศน์ซึ่งประชาชนจะใช้เส้นทางดังกล่าวเพื่อเดินทางเข้าสู่สถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของอำเภอเมืองนราธิวาสอย่างบริเวณหาดนราทัศน์ที่ทุกปีไม่ว่าจะเป็นเทศกาลอะไรก็ตามประชาชนเลือกที่จะมาพักผ่อนกันที่บริเวณหาดนราทัศน์แห่งนี้และนอกจากนี้ประชาชนบางคนก็เลือกที่จะซื้ออาหารรวมถึงสินค้าที่จำเป็นเพื่อเป็นการเก็บกักตุนและใช้ในช่วงเดือนถือศีลอดกันจำนวนมากด้วยเช่นกัน